นะคู่ต่อไปครับมวยหญิงคู่ไปกับที่ เก้าพัน ยกที่สามยกสุดท้ายครับ เพชรปากกาครับมานั่งรอครับเพชรปากกาครับเพชรปากกานั่งรอ เอาอีกแล้วแฟนๆเอ๋ยเอาว่าได้ว่าเลยครับยกสุดท้ายแล้วว่าได้ว่าเลยออกได้ออกเลยครับ ว่าได้ว่าเลยออกได้ออกเลย อยู่ที่การตัดสินใจครับออกได้ออกเลยครับ ใกล้ๆครับใกล้ๆเลยครับ
แตกเลย แตกแล้วมาดิ แตกแล้วมาดิ
ออกได้ออกเลยครับไม่มียกสี่ยกห้านะสามยก สามยกครับ โอ้ย แหมอยู่ที่การตัดจบยกที่สามยกสุดท้ายครับที่จันทร์สมศรี วิชัยวกองมี อ่าแล้วก็ไปที่สุวรรณพิลาครับปาดพริกสดไปที่จรัญชัยอัมพรยี่สิบครับอ่า